วันนี้เราจะมาดูตู้เสื้อผ้ากันนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่เอามาจากไทยเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ที่บ้านไม่มีที่เก็บ ก็เลยต้องมาซื้อตู้เสื้อผ้าใหม่ แล้วถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ตึกที่เนี่ยเขาจะมีประตู2ชั้นกันหมดเลย เพื่อเอาไว้กันความหนาวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเฟอร์นิเจอร์ที่นี่จะเยอะประมาณไหนนะคะ ไม่ใช่喜欢哪个？喜欢这个。啊，不能唱，不能唱床。来来来来，โอ้ยเตียงเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่หวานอัน
就是说，
<laughs>
这个是床。
Good morning. หลังจากที่เลือกตู้เสื้อผ้าได้แล้วมิชาก็หิวขึ้นมา เราก็เลยไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาจ่ายตังค์ อันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวที่อยู่ข้างๆตึกนะคะ ก็คือ Rostik จริงๆเมื่อก่อนมันก็คือ KFC เนี่ยแหละ เมนูอาหารอะไรก็ จะเรียกว่าเหมือนของ KFC ได้เลยไหมนะ ให้เพื่อนๆดูเอา ได้แล้ว Rostik แล้วคนที่นี่เขาเรียกว่า Rostik หรือว่า KFC อ่ะ
KFC.
<laughs> เขาเรียก KFC อยู่ดี
Дай папе, дай папе. Папа, открой.
มันเรียกกันมานานนะเนาะ นี
Открой, открой, скажи.
่
Да, папа, открой.
แฮมเบอร์เกอร์ แกะแฮมเบอร์เกอร์ให้หน่อย ก็เหมือน เอ้ย นี่ยังเป็น KFC อยู่เลย ได้เหรอ
Высек.
อ้าว เราไม่โดนเหรอ <laughs> เอามา มามาหาของมิชา แกะยังไง แล้วของ โอ้ย เนี่ยของจริง ที่ไทยมีแค่นี้ น่ากินมากเลย dip ชีส dip ชีส กินแต่น้ำ
อร่อย
อืมอร่อย
อร่อย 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 อืม อร่อย เอาไหม พอแล้วกินอย่างอื่นบ้างไม่ใช่ ให้ป๊าป๊ากินบ้างป๊าป๊าอยากกิน 爸爸也想喝水，给爸爸喝一口。
อืม อันนี้มันได้คล้ายๆกัน Вкусно, да?
给爸爸喝一口。
Спасибо.
Спасибо.
没他吃这个。
I miss you.
Спасибо.
อันนี้ชีส ชีส อืม好吃
จริง
จริง 好吃吗？อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ที่นู่นอร่อยกว่า
อร่อยไหม
ที่在那个商场啊
อ่า
มีแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งที่อยู่ในห้าง อร่อยมาก อร่อยกว่านี้อีก
พอเราซื้อของเสร็จนะคะ อีกวันหนึ่งเราก็ plan ว่าจะพามิชาไปเล่นไอซ์สเก็ตเป็นครั้งแรก ก็เลยต้องเดินทางไปซื้อ อุปกรณ์กันหนาวให้มิชาอีกสักเล็กน้อย แล้วก็จะแวะไปซื้อขนมด้วย อันนี้ให้เพื่อนๆดู ท่อน้ำอันนี้มันจะเป็นท่อน้ำร้อนนะคะ เป็นฮีเตอร์ที่ส่งไปตามบ้านต่างๆ และถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่าทางเข้าตึกนอกจากจะมีประตู2ชั้นน่ะ มันก็จะต้องเดินขึ้นไปก่อน1 step ด้วย มันเป็นการยกตึกให้สูงขึ้นจากหิมะนะคะ ทุกตึกจะสร้างแบบนี้กันหมดเลย รวมไปถึงบ้านคนด้วย
หิมะสกปรก
หิมะสกปรกเพราะอะไร
ฮะ
เพราะว่าหิมะมันเริ่มละลายแล้ว
มันไหวแล้ว
ใช่ มันก็เลยเป็นสกปรกแบบนี้
มัน สกปรกแบบนี้
อันนี้ไงคุกกี้เอาให้มิช่าหนึ่งอันค่ะพร้อม สองอันเลยเหรอ
อืม
มิช่าไปไหนแล้ว
เสียบแล้ว นี่
这边这边มิช่า这边
สกาฟแล้วก็
นี่รถมันฉิวยังมาไม่ใช่เอาฉิวมา
อืม
还不会玩
อืม
แพมเพิร์สนะคะคราวที่แล้วที่มิชามาซาชาเขาซื้อยี่ห้อนี้มาให้ใช้ หลุยรู้สึกว่ามันดีมากที่ไทยมิชาเคยใช้แค่2ยี่ห้อก็คือมีมามี่โปโกะกับ อีกยี่ห้อหนึ่งที่หลุยไม่ชอบเลยที่มันไม่ซับฉี่เลยอะแต่จำชื่อยี่ห้อไม่ได้แล้วก็คือหลุยอะยังไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่ารู้สึกว่ามามี่โปโกะมิชาใช้แล้วไม่แพ้ก็เลยไม่ได้ลองเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นเลยแต่คราวนี้ได้มาลองใช้ไม่แพ้เหมือนกันแล้วก็ดี อันนี้จุกลองเหมือนที่หลุยซื้อให้มิชาตอนเด็กๆเลย ราคา เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะไม่ได้แปะ ตังตัง น้ำผลไม้นะคะน้ำผลไม้ต่างๆ แล้วก็ รองเท้าที่นี่นะคะก็คือเขาจะ วางกองๆไว้เลยแล้วก็อยากได้แบบนี้ไซส์อะไรหาเอาเองนะคะ <laughs> เพราะว่าที่นี่มันขายเหมือนแบบ wholesale หรอเหมือนขายของถูกอ่ะ มันก็เลยไม่ได้จะมี service อะไรมากมายนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งคนก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรเพราะว่าได้ของถูก และดี และก็เดินมาเจอ กองเสื้อผ้า ทำไมมาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เห็นนี่เขามีอันนี้ด้วยก็คือ ถ้าอยากรู้ราคาหรือว่ามีคำถามอะไรก็มาที่เครื่องนี้ได้เลย มาสแกนได้ไม่ต้องถามพนักงาน ให้วุ่นวาย นี่คือกองเสื้อผ้า และกองรองเท้านะคะ ขายกันแบบนี้แหละ อุ๊ย โทชี มีทุกอย่างสำหรับเด็กจริงๆ นี่มิช่ามาซื้อเสื้อผ้าที่นี่นี่แหละ ให้ทายอันนี้เท่าไหร่ 2,599 ใช่ไหม convert เป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 1,000 นิดๆ แต่ ไปจ่ายตังค์จริงๆอ่ะมันประมาณ 350 บาททุกคน เราดูดิ ผ้ามันดีมากอ่ะ เนี่ย อันนี้กันน้ำ ข้างในก็จะเป็นแบบนุ่มๆ ไม่แพ้แน่นอน เนี่ยมันดีมาก แล้วยิ่งเป็นของเด็กผู้หญิงอะ น่ารักมาก นี่ของเด็กผู้หญิง เนี่ยมีเข็มขัดให้ด้วยอ่ะ น่ารักสุดๆ มีขนมีอะไรในราคาแบบ อ่ะถ้าหลุยเดาอันนี้ถ้าไปจ่ายจริงๆน่าจะ500 600ประมาณนั้นอะ คือมันแบบมันสุดๆ มันลด 70% ดูดิ ของดีอ่ะ ผ้านุ่มนุ่ม เสื้อผ้าเด็กผู้หญิงก็น่ารักนะ ทำไมสายตามันไปจับแต่เสื้อผ้าเด็กผู้หญิงวะ อุ๊ยเราอยากซื้ออันนี้ให้มิชา เพราะว่าตอนนี้หูมิชาแบบแก้มแดงมาก คิดว่ามีไว้สักอันก็ดี เดี๋ยวถามซาชาก่อนอยู่ไหนไม่รู้ โอ้โห คนนี้ซื้อเยอะมากอะ <laughs> อันนี้เป็นสินค้าที่ซื้อในแอปพลิเคชันของเขานะคะ แล้วก็มา pick up at store นะคะ เขาก็จะเตรียมไว้ให้ แล้วก็ยื่นหลักฐานการซื้อให้กับเคาน์เตอร์ แล้วก็มาหยิบ ตรงนี้ไปได้เลย ก็คือไม่ต้องเดินมาเลือกให้มันวุ่นวาย โอเค ซื้อของเสร็จเรียบร้อย เราก็แวะเอาของมาเก็บที่บ้านนะคะ แล้วก็จากบ้านจะเดินไปลานไอซ์สเก็ตกัน เพราะว่าซาชาบอกว่ามันไกลแค่ 600 เมตรเท่านั้นเอง เดินไปแป๊บเดียวก็ถึง แต่ซาชาน่าจะลืมไปว่าระหว่างทางที่จะเดินไปลานไอซ์สเก็ตเนี่ย มันมีของเล่น ดักมิชาไว้อยู่ ก็คือ 600 เมตรของซาชากว่าจะถึงประมาณ 30 นาทีเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น sport complex นะคะ ด้านขวามือของทุกคน เห็นธงยาคุสไหม ธงยาคุสจะอยู่ด้านขวามือ ที่ยาคุสเขาก็ถือว่าเขาเป็น ชนเผ่าหนึ่งเนาะ แล้วเขาก็จะมีธงมีอัตลักษณ์ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็ภาคภูมิใจในความเป็นยาคุสมากๆด้วย นี่ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลนะคะ ก็คือไม่มีใครมาเตะบอลเลย เพราะว่ามันหนาว หิมะมันก็เลยยังขาวๆอยู่เลย ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันข้างในตึกในยิม และตรงนี้ก็จะเป็นลานไอซ์สเก็ตนะคะ ซึ่งถ้าอยู่ในฤดูร้อนเนี่ยมันก็จะเป็นทะเลสาบ แต่พอฤดูหนาวทะเลสาบมันก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งอย่างนี้ แล้วในช่วงเวลานี้นะคะที่เหมาะสมกับการเล่นไอซ์สเก็ตได้ เขาก็จะมาทำเป็นลานไอซ์สเก็ตให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันค่ะ สำหรับใครที่มีรองเท้าไอซ์สเก็ตอยู่แล้วก็สามารถจ่าย 200 รูเบิลแล้วก็เข้าไปเล่นในลานเข้าออกได้ทั้งวันเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีรองเท้าสามารถยืมได้เหมือนกันค่ะ 1 ชั่วโมงจ่าย 200 รูเบิล ถ้าอยากเล่นนานกว่านั้นก็ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ
ถ้าถามว่าหลุยเล่นเป็นหรือเปล่าก็คือเล่นไม่เป็นนะคะ เคยเล่นที่ จีนครั้งเดียว แล้วก็เล่นที่ไทย หลายครั้งอยู่แต่ก็ ยัง ไม่เป็นสักที <laughs> เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นที่นี่อีกทีหนึ่ง ให้ซาชาสอน ไม่รู้ซาชาจะสอนได้ไหมนะ เพราะว่ามีมิชาด้วย เดี๋ยวเราลองดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้
ตรงนี้ก็จะเป็นป้อมจ่ายเงินนะคะ แล้วก็ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องให้ยืมรองเท้าค่ะ
Ice skating.
ไอซ์สเก็ตมิชากำลังจะไปไอซ์สเก็ตใช่ไหม
Ice skating.
สนุกไหม
Sun.
เนี่ยมิชาไปที่ลานไอซ์สเก็ตมิชาหนาวไหม
Now.
แต่ว่าสนุกใช่ไหม
Sun.
ไปอีกเปล่า
ไป
ไปอีกเหรอ ให้ป๊าป๊าพาไปนะ
ป๊าป๊าพายไป
ทุลักทุเลมาก แล้วเพลง background music ก็คือสนุกเวอร์ แต่ฉันสองคนคือ อะไรก็ไม่รู้ ซาชาก็คือยืมไอ้เครื่องช่วยเดินมาให้หลุยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้หลุยไปเล่นเองคนเดียว ส่วนซาชาก็ ดูมิชาให้ มิชาชอบมาก คิดว่างานเข้าป๊าป๊าแล้วแหละ เดี๋ยวได้พามิชามาอีกแน่ๆเลย หน้าตาเขายิ้มมีความสุขมาก ตัดภาพมาที่มาม่า ใคร
ไม่ใช่ตก
มิชาตก มิชานอนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่นอนเหนื่อย
มิชาดูมิชาสิ
ดูไม่ใช่ต้องเหนื่อย
ง่วงแล้วเนี่ย
ง่วง เอาหลับไปเร็ว
ไปแล้วลูกชายฉันเอายัง
หลับ
ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยไปแล้ว
ไป
ถึงบ้านหลับพอดี เอาเดินเดินต่อเดิน สำหรับวันนี้ก็ คงต้องขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ เดี๋ยวไปนอนอุ่นๆที่เตียง ไปแล้วบาย